สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลองเจียวกระเทียมในไมโครเวฟกันดูนะคะ อุปกรณ์ก็มีกระเทียมสดเป็นกระเทียมไทยหรือกระเทียมจีนก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ นำกระเทียมที่เราปอกเปลือกเสร็จแล้วมาสับหรือมาโขลกให้ละเอียด แบบที่เห็นนี้ แล้วเราก็เอาไปใส่ในถ้วยที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงใส่ถ้วยกระเทียม เราจะไม่ใส่น้ำมันมากเกินไปนะคะ เราใส่แค่พอท่วมกระเทียม แล้วเราก็เอาช้อนกดกดกระเทียมให้จมลงไปใต้น้ำมันนะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่ในไมโครเวฟค่ะ ใช้ความร้อนสูงสุด อบประมาณหนึ่งนาทีก่อนนะคะ ครั้งแรก แล้วเราก็เปิดฝาออกมา เอาช้อนเข้าไปคนคน แล้วก็ปิดไมโครเวฟอบต่ออีกครั้งที่สอง สามสิบ วินาทีนะคะ พอหลังจาก สามสิบ วินาที เราก็จะเปิดไมโครเวฟออกมานะคะ นี่เสร็จแล้ว เปิดฝาไมโครเวฟออกมา แล้วเราก็ใช้ช้อนค่ะ เอาไปคนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดฝาค่ะ แล้วเราก็กดต่ออีก สามสิบ วินาทีนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ สาม ครั้งนะคะ ถึง สี่ ครั้ง ช่วงที่อบ สามสิบ วินาทีนะคะ อย่าลืมนะคะ ครั้งแรก หนึ่ง นาที ครั้งต่อไป สามสิบ วินาทีประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ สามสิบ วินาทีเสร็จเราก็เปิดฝาออกมา เอาช้อนไปคนๆ ให้เขาเข้ากันนะคะ พอเหลืองได้ที่แบบที่เราต้องการนะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ช่วงที่เราอบครั้งที่สามถึงครั้งที่สี่เนี่ย สีมันก็จะเหลืองนะคะ แบบนี้นะคะ สีสวยมากเลยค่ะ ส่วนเพื่อนๆจะใช้ สาม ครั้งหรือ สี่ ครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าเราใช้ สี่ ครั้งแบบที่เห็นเนี่ยนะคะ สีมันก็จะเหลืองทองออกแบบนี้เลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายๆนะคะ ไวทันใจสำหรับแม่บ้านยุคใหม่ เพื่อนๆลองทำดูนะคะ ง่ายมาก ถ้าถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ